พบกับนายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ในรายการ ผู้ว่าพบประชาชน
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครนายก และผู้ฟังผู้รับชม นะครับวันนี้ผมนายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ขอถือโอกาส ในวันขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช 2564 ที่จะถึงนี้ ขอถือโอกาสมา กล่าวอวยพรปีใหม่และพบปะพ่อแม่พี่น้องในโอกาสนี้นะครับ ในรอบปี 2563 ที่ผ่านมา พวกเรา ชาวไทยทั้งประเทศเลยนะครับที่ต้อง เผชิญกับปัญหาอุปสรรค ของคนทั้งโลกนั่นก็คือปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 นะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อคนทั้งโลกนะครับ ซึ่งก็ไม่พ้นประเทศไทยเช่นเดียวกันที่ประสบปัญหาในเรื่องดังกล่าวนะครับ ระบบเศรษฐกิจของไทยซึ่งพึ่งพา ระบบการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของประเทศ เมื่อเกิดปัญหาโควิด -19 เกิดขึ้น รายได้ของประเทศที่เกิดจากการ ท่องเที่ยว เงินตราที่มาจากต่างประเทศ ก็สูญเสียไปเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันระบบเศรษฐกิจของไทยในแง่ของ ในเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนก็มีการหดตัวหรือชะลอตัวนะครับเพราะฉะนั้นในรอบปีที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องจึงประสบปัญหาค่อนข้างมากนะครับรัฐบาลเองก็ได้พยายามผลักดันโครงการหลายโครงการ เพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาในการดำรงชีวิตของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายว่าในขณะที่เราดำเนินการ การป้องกันและควบคุมโรคมาในระยะแรก ได้สำเร็จเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ในขณะที่จะขึ้นปีใหม่ ปัญหาดังกล่าวก็กลับ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ น่าห่วงใยนะครับเป็นสถานการณ์ที่พวกเราต้องตระหนักนะฮะและ ป้องกันตนเองและครอบครัวคนที่เรารักให้ปลอดภัยจากโรคดังกล่าว นะครับ ทางจังหวัดนครนายกเองก็เช่นเดียวกันนะครับ เราเองก็เป็นห่วงปัญหาเรื่องสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะปกป้อง เน้นในปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะครับโดยที่ละเลย ภาคการลงทุนหรือการค้าขายของพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องเหตุผลนะครับเหตุผลก็เนื่องจากว่าในขณะนี้เนี่ยเรายังไม่มีนโยบายจากภาครัฐคือรัฐบาลเนี่ยในการที่จะมา สนับสนุนช่วยเหลือนะฮะเยียวยาเหมือนการแพร่ระบาดในรอบแรกนะครับเพราะฉะนั้นในชั้นนี้เนี่ยจังหวัดนครนายกเองเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้เกิดความสมดุลระหว่าง ทางปัญหาทางด้านสาธารณสุขกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับแน่นอนเราเองประเทศเราเองขณะนี้ยังไม่ได้ปิดประเทศนะ รัฐบาลโดยสบคศูนย์บริหารโควิดส่วนกลางเนี่ยก็ยัง เปิดโอกาสให้คนไทยทุกคนเนี่ยเดินทางไปมาได้นะครับเพียงแต่ว่าในแต่ละจังหวัดได้ออกมาตรการเพื่อขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางเนี่ย ได้ ระมัดระวังการติดต่อของโรคดังกล่าวนะด้วยการถือปฏิบัติตามมาตรฐานการสาธารณสุขที่พวกเราได้ยินได้ฟังกันมาเสมอนะ ที่สำคัญก็คือเรื่องการเว้นระยะห่างนะครับการสวมหน้ากากหรือแมสนะครับการหมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับผู้ประกอบการสถานประกอบการก็ขอให้ตรวจวัด ไข้นะครับที่สำคัญก็คือขอให้มีการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานที่ พวกเราทุกคน ได้ถือปฏิบัติกันหลายหลายภาคส่วนนะก็ได้ให้การสนับสนุนนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทางจังหวัดทุกๆจังหวัดได้พยายามดำเนินการนะครับอย่างไรก็ตามในส่วนของนครนายกเองเนี่ย ผมเองก็ต้องขอกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ในหลายเรื่องหลายหลายประเด็น ทำให้พ่อแม่พี่น้องรู้สึกไม่สบายใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งความคับข้องใจในเรื่องของข้อมูลนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนในโอกาสนี้ว่า ทางจังหวัดนะฮะและทีมสาธารณสุขของจังหวัดนะครับ ไม่มีวัตถุประสงค์หรือเจตนาที่จะปกปิดข้อมูลตัวเลขใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับคนป่วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้สบายใจได้ นะครับอย่างไรก็ตาม ข้อมูลในเรื่องของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเนี่ยต้องการความถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องขอให้ทาง หน่วยที่ตรวจวัดเชื้อเนี่ยได้แจ้งอย่างเป็นทางการนะว่าเราจึงจะประกาศได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ได้รับฟังข่าวสารจาก ทางราชการนะครับเป็นหลักนะครับข้อมูลที่ส่งผ่านสื่อโซเชียลหรือข่าวลือต่างๆเนี่ยก็ขอให้ท่านได้ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบนะครับทางจังหวัดเองก็พยายามจะเผยแพร่นะเพียงแต่ว่า อาจจะล่าช้านิดนึงเพราะต้องการความถูกต้องแม่นยำนะฮะอันนี้ก็ต้องขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยส่วนมาตรการในด้านอื่นๆที่จะทำให้ท่านผู้ประกอบการเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนนะฮะโดยเฉพาะ ผู้ประกอบการบางประเภทที่ทางจังหวัดได้ประกาศปิดการดำเนินการไปชั่วคราวเนี่ยนะฮะทางจังหวัดก็ต้องขออภัยด้วยทั้งนี้เนื่องจากว่าก็ต้องคำนึงถึงประเด็นปัญหาในเรื่องสาธารณสุขภาพรวมด้วยนะครับอันนี้ทางกระผมเองก็ต้องขออภัยพวกท่านมาณที่นี้ในส่วนของผู้ประกอบการในด้าน อื่นๆนะท่านอาจจะต้องเพิ่มมาตรการที่ทางจังหวัดได้ประกาศไว้นะครับก็ขอความร่วมมือท่าน นะครับได้ ถือปฏิบัติช่วยปฏิบัตินะฮะเพื่อความปลอดภัยในเรื่องการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวนะครับ เมื่อเช้านี้เองนะครับผมก็ได้ มีโอกาส เดินทางไปในพื้นที่บางส่วนของจังหวัดนะครับ ก็เห็นว่าวันนี้นะครับมี รถยนต์นะฮะเดินทางเข้ามาในเขตจังหวัด นครนายกของเราเป็นจำนวนมากนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ ขอให้พวกเราเนี่ยได้ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะที่มา ในขณะเดียวกันก็ขอให้พวกเรา ได้แนะนำเขานะให้ถือปฏิบัติตามมาตรการ ป้องกันโรคที่ทางจังหวัดเราได้ประกาศไว้นะครับอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะฮะมันจะได้ไปด้วยกันนะครับในเรื่องดังกล่าวเนี่ย พูดง่ายๆคือระหว่างที่ทั้งโลกเนี่ยยังไม่มีวัคซีน สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยยังไม่มีวัคซีนที่จะมาฉีดเนี่ยนะฮะ เราเองก็ต้องอยู่กับมันไปให้ได้นะครับด้วยการถือปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคดังกล่าวนะครับ ในปีใหม่นี้นะครับการเดินทางแน่นอนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็จะออกเดินทางไปท่องเที่ยว ไป เยี่ยมญาติพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางจึงมีลดลาการใช้ยานพาหนะเป็นจำนวนมากนะครับก็ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า งดดื่มสุราโดยเด็ดขาดนะครับในการเดินทางนะครับเพราะเป็นประเด็นหลักในการก่อให้เกิดปัญหาอุบัติเหตุจราจรทางบกนะครับ ขอให้ท่านทุกท่านได้ใจเย็นๆนะครับเดินทางค่อยๆไปถือปฏิบัติตามกฎหมายจราจรโดยเคร่งครัดนะครับ สำหรับรถ มอเตอร์ไซค์เองนะครับก็ขอความร่วมมือท่านนะนอกจากสวมแมสแล้วนะครับขอความร่วมมือท่านได้สวม หมวกนิรภัยด้วยนะครับเพื่อ ประโยชน์ในการปกป้องชีวิตของท่านเองนะครับ จังหวัดเราวันนี้ก็ประสบ อุบัติเหตุนะ2รายทั้ง2รายก็เกี่ยวข้องกับรถยนต์มอเตอร์ไซค์ทั้งสิ้น รถมอเตอร์ไซค์ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอความร่วมมือจากพวกเรานะฮะทำอย่างไรก็ให้ก็ได้นะครับให้อุบัติเหตุต่างๆเนี่ยลดน้อยลงนะครับและที่สำคัญผมเองหรือทุกคนเองนะก็ไม่อยากจะเห็นความสูญเสียทั้งร่างกายชีวิตทรัพย์สินนะฮะอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับ ในโอกาส วันขึ้นปีใหม่ 2564 ที่จะถึงนี้นะครับ กระผม นะในนามของข้าราชการของจังหวัดนครนายกนะครับและส่วนราชการต่างๆนะครับขออนุญาต กล่าว อำนวยพรนะฮะวันปีใหม่ 2564 ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลที่ท่านเคารพนับถือได้โปรดอภิบาลประทานพร ให้ทุกๆท่านให้ครอบครัวของทุกๆท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง คิดหวังสิ่งใด ในทางที่เป็นกุศลธรรมก็ขอให้ทุกท่านได้ในสมหวังในสิ่งนั้นนะครับขอให้มีความสุขกายสุขใจ นะครับมีพลานามัยที่จะเป็นกำลังสำคัญในการ พัฒนาประเทศชาติร่วมกันนะครับและก็ที่สำคัญคือก้าวผ่านพ้นปัญหาวิกฤตโรคติดเชื้อโควิด -19 ไปด้วยกันครับขอบพระคุณครับ